สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้มิวสิกพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เมืองสีเขียวเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะที่บริเวณแห่งนี้นะคะเมื่อก่อนนี้มีความรกร้างปล่อยทิ้งว่างเปล่านะคะทางเทศบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะมาร่วมกันบูรณาการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนพื้นที่โดยรอบมากๆเลยค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ผมชื่อเอกนะครับ ชื่อศิริวิทย์ปรีชาสุดนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนองค์กร ปัจจุบันก็รับผิดชอบในส่วนการดูแลแผนงานธุรกิจของบริษัทนะครับ ส่วนงานของตัว ซี เอส อาร์ นะครับ สื่อสารองค์กรนะครับ ตลอดจนโปรเจกต์พิเศษของบริษัทนะครับ ก็คิดว่านำทุกท่านนะครับ มาอยู่ในส่วนงานตัว ซี เอส อาร์ ที่ทางบริษัทดูแลอยู่นะครับ จริงๆแล้วเราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมมายาวนานเนาะ ถึงปัจจุบันเนี่ยน่าจะประมาณ หกสิบสาม ปีแล้วนะครับ เป็นโครงการที่วันนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือโครงการ ที จี ที ที จี ที นะครับ หรือ Toyota เมืองสีเขียวด้วยกันนะครับ ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ก็คือเมื่อประมาณ หก ปีที่ผ่านมานะครับ เราเล็งเห็นศักยภาพเป็นเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ ถ้าคุณมิวสิกมาที่อยุธยาเนี่ย คิดว่าคุณมิวสิกมาทำอะไรบ้างครับ ก็คงจะต้องมาเที่ยวโบราณสถานนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเก่าของเรานะครับ อันแรก อันที่สองนะครับ ก็คงมารับประทานกุ้งนะครับ อันที่สามก็คงเป็นขนมท้องถิ่นที่ยังดังโรตีสายไหมเป็นต้นนะครับ อันนี้เราเล็งเห็นว่าอีกส่วนหนึ่งที่ พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดจนเยาวชนเนี่ยควรได้มาเติมเต็มอีก dimension หนึ่งในการมาที่อยุธยาก็คือ มาเรียนรู้เรื่องของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน โตโยต้าเองเล็งเห็นมิตินี้นะครับและอยากจะให้การเรียนรู้ธรรมชาติการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเป็นหนึ่งในมิติหนึ่งของการท่องเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับเราเลยมีการพูดคุยนะครับกับตัวเทศบาลอยุธยานะครับว่าพื้นที่ไหนในเกาะเมืองซึ่งเป็นเกาะประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์แล้วก็นำมาใช้ในการให้เป็นแหล่งที่สร้างพิพิธภัณฑ์สร้างศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะครับทางเทศบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับเล็งเห็นพื้นที่ตรงบริเวณ ตลาดหัวรอตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนเรียนตรงๆว่าตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะครับเป็นที่รกร้างนะครับแล้วก็เป็นอันตรายนะครับต่อชุมชนเพราะว่าเป็นแหล่งที่มั่วสุมเสพยานะครับในอดีตทางเทศบาลเล็งเห็นศักยภาพในท้องที่นี้นะครับก็เลยร่วมมือกับทางโตโยต้านะครับแล้วก็จัดสร้างโตโยต้าเมืองสีเขียวขึ้นมาในปี สองห้าหกหนึ่ง ที่ผ่านมานะครับสถานที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของตัวการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติแล้วนะครับอรรถประโยชน์หนึ่งที่สำคัญนะครับตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับลุงป้าน้าอานะครับเพื่อนบ้านได้มาพบปะกันที่นี่นะครับถ้าเห็นบรรยากาศก็จะดีมากนะครับเป็นที่จัดอีเวนต์ต่างๆนะครับและที่สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยก็เล็งเห็นพื้นที่ว่าการอะไรที่เขายังขาดพื้นที่ในการรวมตัวกันและก็สร้างสรรค์กิจกรรมนะครับเราไป survey มาครับเราก็พบว่าสิ่งหนึ่งคือที่นี่มีนักดนตรีเยอะมากครับน้องๆ ต้องการเล่นดนตรีนะครับแต่ไม่มีพื้นที่ในการเล่นนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งปีเราก็มีการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนเกิดขึ้นนะครับให้น้องๆนะครับรอบเกาะเมืองอยุธยาเลยจากแต่ละโรงเรียนนะครับ มา ประกวดมาโชว์ความสามารถนะครับร่วมกับศิลปินระดับประเทศนะครับในพื้นที่แห่งนี้เอาจริงๆก็ปัจจุบันพยายามทำในโครงการลดเปลี่ยนโลกนะครับซึ่งก็มีการพยายามทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ทำเป็นเกมต่างๆให้เยาวชนเข้ามาร่วมนะครับเราก็มีในเรื่องของการรณรงค์นะครับสามลดหนึ่งเพิ่มแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยครับลดการใช้ไฟใน area ไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ area ที่เราต้องใช้งานอยู่นะครับก็แค่ปิดไฟก็ช่วยโลกแล้วนะครับช่วยโลกแล้วสองลดการใช้น้ำครับ ไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมากมายเลยนะครับใช้ในสิ่งที่จำเป็นอันที่สามครับคือลดขยะครับขยะนี่ผมว่าเราลดง่ายที่สุดเลยนะครับเริ่มต้นจากตัวเราง่ายๆเราทานอาหารสามมื้อใช่ไหมครับจัดพอชั่นของอาหารให้มันเหมาะสม ทานให้หมดอย่าให้เป็นของเหลือนะครับแล้วก็ขยะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อของนะครับถ้าเป็นการงดเรื่องการใช้ถุงพลาสติกได้นะครับงดการใช้โฟมการใช้อะไรต่างๆที่มันค่อนข้างยากในกระบวนการทำลายนะครับแค่นี้ก็เป็นการช่วยโลกในการลดแล้วนะครับ
ชื่อกมลวรรณการีเวชค่ะ หรือ ชื่อเบิร์ตค่ะ ก็คือเป็นตัวแทนของ ประชาชนที่อยู่ โดยรอบของเมืองสีเขียวนะคะ ก็ชุมชนนี้เขาก็เรียกว่าชุมชนหัวรอค่ะ คือว่าแต่ก่อนนี้เป็นที่รกร้างใช่ไหมคะ แล้วพวกเราเนี่ยอยู่กันแบบพวกเอ่อเป็นตึก อาศัย เป็นตึกค้าขาย ซึ่งว่าก็จะไม่ค่อยมีพื้นที่สีเขียว แล้วพอแบบว่าพอมันมีพื้นที่เนี้ยที่จากที่ไม่เคยใช้ประโยชน์ แล้วก็ทาง หน่วยงานเนี่ย ก็คือว่ามาทำเป็นพื้นที่เนี้ย มีประโยชน์คือเป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งแบบว่าทำให้พวกเราเนี่ย ได้ใช้ได้ใช้ประโยชน์มันมากขึ้น แล้วก็มีอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวให้เราได้เห็น เราได้ใช้สอยอะค่ะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยพวกเราเนี่ยอากาศก็จะดีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยมีกิจกรรมทำกันตอนเช้า บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปออก กำลังกายตรงไหน หรือว่าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงไหนถูกไหมคะ ก็มีพื้นที่นี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆค่ะ มีอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้ มีสีเขียวให้เราได้เห็นที่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรม ให้กับคนในชุมชนทำนะคะ หรือว่ากับให้เด็กนักเรียนมาทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่ชุมชนก็ผู้ คนที่อยู่แบบรอบๆเมืองสีเขียวเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแบบว่า เดือนนึงมีกิจกรรมให้ทำว่าเออเกี่ยวกับ เอา พวกใบไม้ต้นไม้หรืออะไรเงี้ยให้มาแบบว่าร่วมกิจกรรมทำ บะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงของลอยกระทงอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเอาพวกใบไม้ พวกกะลาหรือพวกอะไรที่ว่าไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม เขาก็จะมาให้ทำกระทงมาสอนทำกระทงกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า บางทีเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมในการทำคือว่ามีกระเป๋าผ้ามา แล้วก็เอาใบไม้ เอาใบหญ้าเอาดอกไม้มาแล้วก็คือว่ามาให้เราเนี่ย เอาใบไม้เนี่ยมาแบบจุ่มในสีนะคะ สีเนี่ยมาจากธรรมชาตินะ ก็คือว่าอย่างเช่นดอกเฟื่องฟ้าเป็นสีอะไร เขาก็จะเอามาดอกอัญชันสีอะไร แล้วเขาก็จะเอามาแบบว่าทำเป็นน้ำ แล้วก็เอาให้ใบไม้เนี่ยมาแล้วก็มาประดิษฐ์ แล้วก็ เราเนี่ยเอาไปทำถุงผ้าเพื่อเอาไปใช้เพื่อลดโลกร้อน แล้วก็มีก็คือว่ากิจกรรมล่าสุดที่เราได้ร่วมกันก็คือว่า เขาก็คือแบบว่าอยากให้ชุมชนเราเนี่ย ลดขยะลดอะไรเงี้ยเพื่อโลกร้อน เขาก็จะมีว่าเอา อ่าขวดเอากระดาษเอาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นขยะให้แยกมาแล้วเขาก็เอามาเป็นแบบว่า ถ้าเกิดจำนวนเท่านี้แลกไข่ได้แลกข้าวได้อะไรเงี้ยหรือบางทีก็จะมีการสอนปลูกต้นไม้ว่าพวกเราเป็นตึกใช่ไหมอ่าเราอยู่ตึกเราอยู่อะไรเงี้ยเอ่อถ้าเกิดว่าไม่สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ได้แล้วเขาก็สามารถที่จะบอกว่า หากระถางมาแล้วก็คือมีดินมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาสอนเราว่าเราควรจะใช้ยังไงปลูกยังไงแล้วก็ไปไว้ที่บ้านเพื่อฟอกอากาศพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นประโยชน์กับพวกเรามากแล้วก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าเป็นตามต่างอำเภอหรือต่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกิจกรรมเข้ามาก็คือที่ที่ได้เห็นนะคะก็คือว่าก็จะมีการแบบเตรียมฐานไว้สอนเด็กๆแล้วก็มีพลังงานสะอาดว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสอนว่าแต่แต่ละฐานทำยังไงแล้วก็แบบว่าต้นไม้มีประโยชน์ยังไงควรจะไปทำยังไงอะค่ะรู้สึกว่าการที่มีส่วนตรงเนี้ยทำให้คนในชุมชนหรือว่าพวกเด็กนักเรียนพวกอะไรเงี้ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ว่าเออต้นไม้สีเขียวอะมีประโยชน์ยังไงอากาศบริสุทธิ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะกับการที่มีเมืองสีเขียวนี้ขึ้นมาค่ะ
ผมธนรัตน์ จรัสศรีนะครับ รองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับผมว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ ชุมชนเมือง ซึ่งชุมชนเมืองเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นที่สีเขียว มีความจำเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า เนื่องจาก กิจกรรมประจำวันนะครับที่มีความเพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่เรื่องสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับในพื้นที่สีเขียวเนี่ยจะต้องมีในชุมชนครับ พื้นที่พื้นที่นี้ครับเดิมทีเนี่ยเป็นเรือนจำพระนครศรีอยุธยานะครับตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับแล้วหลังจากที่เรือนจำเนี่ยมีความคับแคบเนื่องจากว่ามีผู้ต้องขังในจำนวนมากทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็มีนโยบายย้ายเรือนจำจังหวัดเนี่ยไปอยู่บริเวณพื้นที่ด้านนอกตัวเมืองนะครับเรือนจำแห่งนี้ก็เลยปล่อยรกร้างว่างเปล่านะครับ ซึ่งโดยภายในพื้นที่เรือนจำเนี่ยก็จะมีเป็น โบราณสถานหลายแห่งนะครับเป็นวัดร้างอยู่ในภายในพื้นที่ จริงๆแล้วเนี่ยในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ย จริงๆเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับแต่พื้นที่เรือนจำแห่งนี้เป็น ที่ดินของ กรมธนารักษ์นะครับเป็นที่ดินราชพัสดุ เพราะฉะนั้นที่ดินว่างเปล่าแห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในชุมชนโดยเฉพาะชุมชนที่มีความหนาแน่นนะครับ ท้องเทศบาลเราเนี่ยก็เลยมีแนวความคิดว่า ถ้าเราจะเอา พื้นที่แห่งนี้นะครับกลับ กลับมาพลิกฟื้นนะครับในการพัฒนาให้เกิดเป็นประโยชน์กับชุมชนก็จะได้ผลดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย พื้นที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ของเรือนจำนะครับ ลักษณะของเรือนจำเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็มีความ น่ากลัวแล้วก็ไม่ค่อยน่า ที่จะอยากเข้ามาในนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็เลย ได้ดำเนินการขอใช้ที่ราชดุแห่งนี้นะครับไปกับทางกรมราชทัณฑ์ เพื่อที่จะนำพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยกลับมาพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวในชุมชน ก็ที่มาที่ไปของการ จัดหาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนส่วนกลางนะครับ ทางเทศบาลเองเนี่ยก็ทำงานโดยภายใต้การบริหารงานของท่านนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ มีคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆเนี่ยที่มีขนาดใหญ่หรือมี ผลกระทบกับ ประชาชนโดยรวมเนี่ยเราก็จะผ่านการประชาคมการจัดประชุมของคณะกรรมการชุมชนนะครับเพื่อระดมความคิดเห็นว่าเออ โครงการนี้เราจะทำแบบเนี้ย ทางชุมชนมีความเห็นยังไงบ้างนะครับก็มีการรับรู้จากชุมชนครับ ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีดีมากนะครับเพราะว่า ภาคเอกชนเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่สำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น นะครับเนื่องจากว่าท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ย ศักยภาพไม่เท่ากันนะครับบางบางท้องถิ่นเนี่ย มีศักยภาพมากเนื่องจาก ในชุมชนเนี่ยมี การค้าการขายมีเศรษฐกิจดีก็อาจจะจัดเก็บภาษีได้มากนะครับอย่างเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ย โดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ย พื้นที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีโบราณสถานในพื้นที่เนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัย เศรษฐกิจก็มีน้อยนะครับก็เลยทำให้การ จัดเก็บภาษีเพื่อมาบำรุงท้องที่เนี่ยก็ทำได้น้อยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการมีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับท้องถิ่นเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดี ในเรื่องของของสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับจริงๆพื้นที่ของเทศบาลเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้น เรื่อง ผู้คนที่เข้ามาเนี่ยในพื้นที่เนี่ยก็มีจำนวนมากนะครับโดยโดยพื้นฐานเองเนี่ย ประชาชนในท้องถิ่นที่เป็น ชาวท้องถิ่นที่มีภูมิลำเนาอยู่ ในตัว ในตัวเกาะเมืองนะครับก็มีบางส่วนนะครับถ้าตามหลักฐานทะเบียนราษฎร์เนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ประชาชนที่เป็นเหมือนประชากรแฝงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ผู้คนที่มาเล่าเรียนศึกษาในสถาบันสถานศึกษาต่างๆในเขตเทศบาลเนี่ยมีจำนวนมากนะครับแล้วก็ประกอบกับในพื้นที่เราเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของส่วนราชการ ต่างๆจำนวนมากนะครับก็คิดว่า ในเกาะเมืองเราเนี่ยก็มีประชาชนเข้ามาเนี่ยวันละไม่น้อยกว่า สองแสน คน นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณของของทางเราเองนะครับที่ อาจจะจัดจัดบริการสาธารณะได้ ไม่เพียงพอกับจำนวนคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะ ปัญหาการจราจรติดขัดนะครับมันก็จะส่งผลกระทบกับเรื่อง มลภาวะทางกลิ่นทางเสียงนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นปัญหาใหญ่สำหรับท้องถิ่นท้องถิ่นเรานะครับ ก็จริงๆถ้าเริ่มจากที่บ้านนะผมมองว่า ประชาชนทุกคนเนี่ยควรตระหนักแล้วก็ รู้จักรับผิดชอบร่วมกันนะครับก็เริ่มจากตัวตัวเราเองเนี่ยที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการ คัดแยกคัดแยกขยะจากต้นทางนะครับจากจากที่บ้านเลยเรามีการคัดแยกขยะในเบื้องต้นนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านใครเนี่ยที่ติดอยู่ริมถนนเนี่ยก็ดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยให้เกิดกับหน้าบ้านตัวเองผมว่าถ้าทุกคนทำได้นะครับ มีความรับผิดชอบตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษากฎหมายไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำเข้ามาในถนนหรือตั้งสิ่งของกีดขวางทางเท้าผมคิดว่า ถ้าทุกคนเริ่ม เริ่มได้จากตัวเองก่อนที่บ้านเนี่ยผมว่าการจัดการจัดการชุมชนเนี่ย ก็จะเบาไปเยอะนะครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้ เมืองสีเขียวอยุธยาแห่งนี้นะคะก็จะมีองค์ความรู้ ที่เป็นองค์ความรู้ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งห้าด้านค่ะอาทิเช่น ด้านการจัดการน้ำนะคะตรงนี้เราเน้นในเรื่องของการกักเก็บน้ำฝนนะคะพึ่งพาธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะตัวกักเก็บน้ำฝนของเรามีการออกแบบแท้งกักเก็บน้ำฝนให้เป็นรูปทรงต้นไม้ค่ะแล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือตัวอิฐ permeable paving นะคะที่เป็นอิฐที่สามารถดูดซึมน้ำดูดซับน้ำได้ค่ะซึ่งต่างจากอิฐทั่วไปที่พอเวลาน้ำตกลงมาเนี่ยก็จะทำให้น้ำกระเด็นออกแต่ว่าอิฐตัวนี้มันสามารถทำให้น้ำซึมไหลผ่านเข้าไปได้ค่ะ ไปอยู่ในบ่อกักเก็บน้ำฝนของเรานั่นเองแล้วก็จุดการเรียนรู้ที่สองนะคะนั่นก็คือจุดการเรียนรู้เรื่องป่านิเวศตรงนี้เราส่งเสริมให้ทุกคนมีการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะให้กับ ชุมชนเมืองนั่นเองค่ะแล้วก็ การปลูกต้นไม้ของเราปลูกมาเป็นระยะเวลาเจ็ดปีแล้วนะคะมีการเจริญเติบโตนะคะคงที่อยู่เสมอค่ะก็เป็นการคัดเลือกกันโดยธรรมชาติเพราะเราอ้างอิง การปลูกต้นไม้แบบธรรมชาตินั่นเองค่ะแล้วก็จุดการเรียนรู้ที่สามนะคะก็เป็นจุดการเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะตรงนี้ ศูนย์การเรียนรู้ของเรามีการคัดแยกขยะซึ่งต่างจากของประเทศไทยค่ะประเทศไทยคัดแยกขยะออกเป็นสี่ประเภทแต่ของเราแยกย่อยกว่านั้นก็คือแบ่งออกเป็นห้าประเภทซึ่งเราแยกออกมาจากขยะรีไซเคิลซึ่งได้แก่พวก โลหะนะคะแก้วพลาสติกแล้วก็กระดาษนั่นเองค่ะเพราะว่าขยะพวกนี้เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดขายได้แล้วก็รีไซเคิลได้ค่ะแล้วก็จุดการเรียนรู้ที่สี่นะคะก็เป็นจุดการเรียนรู้เรื่องของ พลังงานทางเลือกค่ะตรงนี้เรามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งมีการผลิตไฟใช้เองนะคะก็พึ่งพาแสงจากธรรมชาติอีกเช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็ยังมีการออกแบบนะตัวอาคารให้มีความเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะก็เป็นการพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินั่นเองนะคะแล้วก็จุดสุดท้ายนะคะนั่นก็คือจุดการเรียนรู้เรื่องการเดินทางอย่างยั่งยืนนะคะที่นี่ก็จะเป็น เป็นการใช้รถไฟฟ้านะคะชื่อว่า Toyota Hamo นะคะซึ่งรถไฟฟ้าคันนี้ก็ ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็นอกจากนั้นแท่นชาร์จเราก็ยัง ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์อีกด้วยนะได้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ ใน สำหรับประชาชนองค์ความรู้ที่จะได้รับไปเวลาที่เข้ามาหาความรู้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาทำได้นะคะหนึ่งเลยจะเป็นในส่วนของการคัดแยกขยะ นะที่เขาจะสามารถทำตามเราได้นะคะก็คือถ้าเขาเรียนรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะตามที่ ศูนย์การเรียนรู้ของเราสอนที่มีการแยกย่อยออกเป็นห้าประเภทนะคะ เขาก็จะสามารถนำขยะที่ที่เป็นพวกขยะรีไซเคิลเข้าสู่กระบวนการได้นะคะหรือว่าเอาไป upcycling ก็ได้ค่ะเพราะว่าในศูนย์การเรียนรู้ของเราก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปในทุกๆเดือนที่สอนในเรื่องของการ upcycling ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเอาขวด Eco Brick นะคะที่เป็น ขวดพลาสติกขยะค่ะเอามาทำเป็นเก้าอี้หรือว่าการ upcycling พวกกระดาษให้กลายมาเป็นถาดหรือจานรองใส่ของก็ได้หรือว่าพวก กล่องนมนะคะที่เราสามารถเอามาสานเป็นเสื่อก็ได้อันนี้เราก็สอนให้กับทุกกลุ่มที่เข้ามาค่ะ ก็ สำหรับผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะการที่เราจะมาเป็นสังคมเมืองสีเขียวเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะการปลูกต้นไม้ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะเอาแค่สองอย่างตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วนะคะแต่ว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะทำได้ก็คือการช่วยกันลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจากชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะที่ปัจจุบันนี้ก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการใช้จักรยานนะคะการเดินนะคะหรือการใช้รถไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราช่วยกันลดตรงนี้เนี่ยโลกของเราก็จะ สามารถอาจจะสามารถลดอุณหภูมิโลกที่กำลังร้อนอยู่ตรงนี้ลงได้ค่ะแล้วโลกของเราก็จะเย็นขึ้นสังคมแห่งเมืองสีเขียวก็จะฟื้นคืนกลับมานั่นเองค่ะ
อยุธยาเมืองสีเขียวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่อยู่ท่ามกลางชุมชนโอบล้อมด้วยธรรมชาติใจกลางเมืองอยุธยาแห่งนี้ไว้ทำให้คนในชุมชนนั้นมีพื้นที่สีเขียวไว้ใช้ประโยชน์และยังเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อมทั้งการจัดการขยะการปลูกป่านิเวศอย่างยั่งยืนช่วยเพิ่มออกซิเจนและดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นอกจากนี้ยังส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์น้ำการเดินทางอย่างยั่งยืนใช้พลังงานทางเลือกส่งเสริมให้คนในชุมชนนักท่องเที่ยวตระหนักถึงความสำคัญต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิตเพื่อทุกคนในชุมชนค่ะ